กลายเป็นกระแสดราม่าอยู่ณขณะนี้นะครับสำหรับภารกิจหรือว่ากิจกรรมของหนุ่มโตโน่นะครับที่จะว่ายข้ามแม่น้ำโขงนะครับในชื่อโครงการว่า OneMan&TheRiver นะครับเป็นงานการกุศลตั้งกองทุนบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมและก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วนในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับสังคมก็สะท้อนซึ่งคนเป็นศิลปินดาราบุคคลสาธารณะจริงๆผมพูดถึงมาโดยตลอดนะครับต้องรับฟังเสียงสะท้อนของสังคมเพราะว่าเป็นบุคคลที่ ที่ มีชื่อเสียงเนี่ยก็เพราะสังคมนั้นน่ะนะก็เพราะคนที่ติดตามเพราะนั้นเนี่ยอย่าฟังแต่คำชมนะครับคำติคำ เรียกร้องวิจารณ์เนี่ยก็ต้องฟังทุกคนนะฮะทุกคน คือล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นดราม่าใน ทวิตเตอร์ ก็คือ เมื่อชาวเน็ตพร้อมใจกันไม่เห็นด้วยนะครับกับกิจกรรมครั้งนี้ โดยส่วนใหญ่มองว่ากิจกรรมครั้งนี้โตโน่จะสร้างภาระให้กับแพทย์ พยาบาล แล้วก็กู้ภัยแล้วก็ต้องใช้คนออกมาดูแลเป็นจำนวนมากเพราะช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าสภาพอากาศแปรปรวนควบคุมยากเจ้าหน้าที่หลายส่วนต้องเข้ามาช่วยดูแล และที่สำคัญโตโน่ก็เอาชีวิตของตนเองไปเสี่ยงด้วยหรือเปล่านะ ทั้งๆที่มันมีวิธีการเชิญชวนให้คนมาทำบุญเนี่ยได้หลายวิธี เช่นการจัดคอนเสิร์ตซึ่งเป็นสิ่งที่โตโน่น่าจะถนัดแล้วก็ไม่เป็นภาระกับใครมากกว่านะครับ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังมองว่าสิ่งที่โตโน่ทำเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการไม่มองปัญหาเชิงลึกโครงสร้างของประเทศหรือไม่เห็นแต่เพิกเฉยสิ่งที่ควรทำก็คือการตั้งคำถามเรียกร้องให้มีการตรวจสอบชี้แจงงบประมาณสาธารณสุขเออชี้แจงงบสาธารณสุขเหตุใดอุปกรณ์ทางการแพทย์ถึงไม่เพียงพอ ถึงไม่เพียงพอ ก็จะคล้ายๆกับคุณตูนนะครับเมื่อก่อนคุณตูนก็วิ่งจนเป็นปรากฏการณ์ก็ได้เงินบริจาคไปนะครับก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งบวกทั้งลบก็เป็นของธรรมดาโตโน่ก็ ก็เอ่อเห็นคุณตูนเป็นแบบอย่าง หรือหรืออย่างไรนะครับแต่ภารกิจเนี่ยเป็นการว่ายน้ำหน้าฝนด้วยนะอืมสภาพอากาศตอนนี้แม่น้ำโขงก็แปรปรวนใช่ไหม นะเดี๋ยวพายุเข้าเดี๋ยวฝนตกคุณผู้ชมครับ คือ ถ้าไปถามหมอกับพยาบาลว่าเป็นภาระหรือเปล่านะ หมอพยาบาลเขาก็จะเขาก็ตอบว่าไม่เป็นภาระหรอกนะเขาก็ต้องตอบว่าไม่เป็นภาระอยู่แล้วเขาก็ต้องไปช่วยอยู่แล้ว แต่คนที่ทำเนี่ยต้องคิดได้เองนะคุณโตโน่ก็ต้องคิดได้เองว่าเอ้ย รับฟังนะเสียงสะท้อนของสังคมว่า เราเล่นคอนเสิร์ตมันก็แล้วบอกให้แฟนๆบริจาคเงินช่วยโรงพยาบาล มันก็ได้เหมือนกันนี่ แล้วเราจะมาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงทำไม มันรบกวนคนอื่นเขาไหม แล้วมันเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเปล่า สำหรับเยาวชนเด็กเยาวชนที่ เราต้อง เราต้องสอนกันแบบนี้ใช่ไหมว่า ถ้าจะทำบุญ ต้องทำภารกิจเสี่ยงๆเท่านั้นเพื่อหาเงินบริจาค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่คุณโตโน่จะต้องรับฟังนะต้องรับฟังแล้วก็ แล้วก็ ถ้าเห็นว่ามันไม่ใช่เนี่ยอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก นะครับรบกวนหมอไหมทีมกู้ภัยไหม สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนไหม แล้ว เราทำอย่างอื่นดีไหม มันก็ได้เงินบริจาคมาช่วยเหลือโรงพยาบาลเหมือนกัน บุคคลสาธารณะอินฟลูเอนเซอร์ดาราศิลปินนักแสดงอยู่ได้ก็เพราะเสียงชื่นชม ของสังคมของประชาชน เพราะฉะนั้นเวลาสังคมกับประชาชนเขาสะท้อนอะไรกลับเข้าไปเลยนะครับก็อาจจะต้องคิดพิจารณาอยู่เหมือนกันไม่น้อยใช่หรือไม่ครับขออนุญาตขายของนะครับหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคนนี่ครับและก็ทีมข่าวยุคนนะครับ Easy New EasyYukhon นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับนั่นก็คือไส้กรอกอีสานที่ทุกท่านคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไปใน inbox ทักทีมงานเข้าไปว่าสนใจทั้งเพจ EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New หรือว่าด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูจาก YouTube หรือว่า Facebook นะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะครับหนึ่งชุดก็จะมีไส้กรอกตั้งแต่แปดถึงสิบชิ้นนะครับเป็นไส้กรอกที่ยังดิบอยู่นะฮะเราแพ็คอย่างดีนะครับแพ็คสุญญากาศพอไปถึงคุณผู้ชมจะเอาไปทอดจะเอาไปย่างก็สุดแท้แต่เลยนะครับนี่เป็นสูตรที่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับคิดค้นกันขึ้นมาจากรสชาติที่เราชื่นชอบรับประกันครับว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพิมพ์สนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์หรือเข้าไปสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube นะฮะคุณผู้ชมครับ ผมอธิบายแบบนี้เพิ่มเติมนะครับไส้กรอกอีสานเนี่ยเราทำสดใหม่ตลอดนะครับทำแล้วก็แพ็คส่งตามออเดอร์นะครับพอมาไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยมันอาจจะมีน้ำออกมานะอันนี้น้ำออกมานิดเดียวเห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้าถ้ามันใช้เวลาในการขนส่งตามระยะทางตามสภาพอากาศเนี่ยบางครั้งน้ำนี่ออกเต็มเลยนะฮะออกเต็มเลยแต่ไม่ใช่ประเด็นครับเนื่องจากหมูเนี่ยสูตรของเราเนี่ยมันคายน้ำออกมามันก็เป็นการหมักด้วยวิธีการธรรมชาติไปในตัวนะครับพอไปถึงคุณผู้ชมปุ๊บคุณผู้ชมฉีกถุงออกนะฮะแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็เอาไปทอดหรือจะเอาไปย่าง ได้หมดเลยนะฮะ ไส้กรอกที่ไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยจะพร้อมทานเลยหมายความว่าคุณผู้ชมไม่ต้องรอให้มันเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยไปกว่านั้นละนะครับมันกำลังดีเลยนะเพราะว่าผมฟรีซเอาไว้พอส่งไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยวันสองวันเนี่ยมันจะถือว่ามันมันหมักไปในตัวเลยคุณผู้ชมครับมันก็จะพร้อมทานแต่ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเปรี้ยวหน่อยก็อาจจะเก็บเอาไว้สักวันสองวันนะครับไว้ในอุณหภูมิปกติหรือถ้ายังไม่พร้อมทานนะครับก็ใส่ช่องฟรีซได้ก็อยู่ได้หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งชุดมี สี่ร้อยกรัมนะฮะแล้วก็จะมีตั้งแต่แปดถึงสิบลูกนะครับ ก็เป็นสินค้าที่เราทำกันขึ้นมาแล้วก็รายได้แน่นอนครับสนับสนุนองค์กรข่าวทีมข่าวเพื่อออกโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับผมก็ขายของแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับนะใครจะดูถูกใครจะว่าเป็นนักข่าวแล้วก็มาขายของนะครับผมภูมิใจครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของนะ ทำมาหากินเลี้ยงดูส่งผมเนี่ยนะครับจนได้ร่ำได้เรียนจนเป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพขายของของคุณแม่ผมนะฮะ เพราะฉะนั้นเชิญเลยครับเชิญดูถูกเชิญเหยียดหยามเชิญว่ามาได้ตามสบายผมไม่ได้ไปขายของหลอกลวงใครผมขายของกินของชุมชนสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนทีมงานแล้วก็เอารายได้มาสนับสนุนองค์กรข่าวของผมเพื่อให้เป็นปากเป็นเสียงไปโลดแล่นในเวทีข่าวนะครับมันต้องใช้คือมันจ้างทีมข่าวมันต้องจ่ายเงินเดือนเขามันต้องมีสวัสดิการให้เขามันต้องมีสำนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ค่ารถค่าน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเป็นสื่อเป็นองค์กรสื่อเพื่อเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องหาเงินเป็นนะเพราะว่าจะมาจ้างพนักงานแล้วเขากินแกบเหรอก็ไม่ได้นะครับพนักงานก็ทำงานทุ่มเทเต็มที่เพราะฉะนั้นผมในฐานะผู้นำองค์กรก็มีหน้าที่หาเงินนะครับใครจะดูถูกเหยียดหยามเชิญเข้ามาเลยครับผมขายไส้กรอกอีสานผมขายแหนมผมขายไส้อั่วผมขายน้ำพริกผมขายปลาสลิดผมขายแกงฮังเลผมขายหมูผมขายเนื้อแดดเดียวทอดผมขายเมี่ยงคำเป็นสินค้าของคนไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ผมภาคภูมิใจนะครับใครจะดูถูกเหยียดหยามนะครับก็เชิญตามสบายถ้าคิดว่าตัวเองเจ๋งถ้าคิดว่าตัวเองแน่แล้วก็พูดออกมาดูถูกเหยียดหยามอาชีพของชาวบ้านแล้วคิดว่ามันดีเนี่ยนะครับก็เชิญทำต่อไปส่วนผมเนี่ยนะฮะก็จะยืนหยัดเคียงข้างชาวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรติดตามข่าวกันต่อไปนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยผมต้องดูแลองค์กรดูแลทีมงานนะครับก็หาของที่ดีที่สุดมาจำหน่ายอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับสูตรต้นกำเนิดใหม่เอาใช้คำนี้เลยฮะนะน้ำหนักสี่ร้อยกรัมหนึ่งชุดมีเอ่อหนึ่งชุดมีประมาณแปดถึงสิบลูกนะฮะผมย้ำนิดนึงนะพอได้ไปเนี่ยบางครั้งการขนส่งเนี่ยนะครับน้ำมันออกไงซีลไปเนี่ยน้ำมันจะอาจจะมากองออกออกหูออกเยอะเลยไม่ต้องตกใจครับมันเป็นการหมักด้วยวิธีการธรรมชาติเพราะผมไม่ใส่ สารกันเสียไม่ใส่อะไรใดๆทั้งนั้นนะนะเป็นของสดของใหม่รับประกันครับว่าจะถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแล้วก็เอ็นดูผมแล้วก็ทีมงานมาโดยตลอดสนใจพิมพ์ว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube หรือใต้ลิงก์ไลน์ใต้ลิงก์คอมเมนต์นะฮะจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อหรือไม่ก็ในกล่องข้อความได้เช่นเดียวกันผมยุคลวิเศษสังยังคงจุดยืนชัดเจนนะครับ ทำข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเงินก็ต้องหาเพราะต้องดูแลทีมงานหลายสิบชีวิตในองค์กรเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนและก็เอ็นดูพวกผมมาโดยตลอดครับ